เราลงเครื่องกันประมาณเวลา เจ็ดโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะไปรับรถที่เช่าไว้ แล้วก็ไปหาอะไรกินรองท้องกันก่อน เรามากินข้าวเช้ากันที่ร้าน Boat Bakery ค่ะ ร้านอาหารชื่อดังคู่เมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนานกว่าหลายสิบปีนะคะ อยู่บริเวณหน้ามอชอ เดี๋ยวเราจะสั่งอะไรเล็กๆน้อยๆมาทานรองท้องกันก่อนค่ะ อิ่มท้องแล้วเฟิร์นก็จะเดินทางไปที่ยอดดอยม่อนแจ่มค่ะ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ทางขึ้นอาจจะลาดชันเล็กน้อยนะคะ ต้องระวังในการขับรถให้ดีค่ะ เราไปกันที่แรกเลยค่ะ ที่ปางฮวาสวนดอกไม้ค่ะ และมีสวนส้มด้วยนะคะ สวนดอกไม้ปางฮวาก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่คนละแปดสิบบาทนะคะ สวนดอกไม้ปางฮวาจะเป็นสวนดอกไม้ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาเลยค่ะ วิวดีมากๆสวนดอกไม้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีดอกไม้น้อยกว่าปกตินะ แต่ก็ยังพอมีให้ชมได้อยู่ประปรายค่ะ ที่นี่ก็จะมีชิงช้าให้เราไกวเล่นนะคะ ได้ชมวิวรอบๆ คือแบบบรรยากาศดีมากๆ แต่อากาศเนี่ยต้องสู้นิดนึงนะคะ เพราะร้อนมากๆเลย เราก็จะมาแชะภาพเก็บบรรยากาศกันสักหน่อย ไปต่อกันที่ ฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่มค่ะ ระยะทางห่างกันประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆ ที่นี่จะมีค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นค่าเข้าชมค่ะ ไม่รวมค่าอาหารแกะนะคะ ถ้าเราอยากจะให้อาหารน้องๆเนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มต่างหากนะคะ ฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่มเนี่ยจะมีทั้งแกะแล้วก็อัลปาก้า ตัวอ้วนตุ๊บน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะอากาศร้อนเป็นพิเศษนะคะ ต้องทนสักหน่อย น้องแกะที่เนี่ยให้จับได้ด้วยนะคะ น้องๆน่ารักมากเลยไม่ห่วงตัวด้วย แต่จะดีกว่าถ้าเรามีอาหารให้น้องๆก็จะมาลุมกันเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เป็นชิงช้าที่เราสามารถนั่งไกวเล่นได้ ชมธรรมชาติและก็วิวฟาร์มรอบๆได้ด้วยค่ะ แต่ก็จะไกวลำบากหน่อยนะ เพราะมันไม่ได้สูงห่างจากพื้นมากสักเท่าไหร่กลับเข้าเมืองเชียงใหม่กันดีกว่าค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงแล้วค่ะ เราจะมาแวะกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อสีฟ้านะคะ เป็นร้านดังของเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ ร้านจะอยู่ในย่านเมืองเก่านะคะ อยู่ไม่ไกลจากประตูท่าแพเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะสั่งกันมาทานกันคนละชามนะคะ ลองท้องก่อนเข้าโรงแรมค่ะ ร้านนี้รสชาติผ่านเลยค่ะ แนะนำเลย มาเช็คอินกันที่โรงแรมยูนิมมานเชียงใหม่ โรงแรมห้าดาวใจกลางย่านนิมมานทำเลดี เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์แล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนบนห้องกันก่อนนะคะ นี่มาถึงห้องกันแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรอบๆห้องนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายให้ชมค่ะ โรงแรมเนี่ยจัดห้องดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะ request อะไรไปเนี่ย ทำให้ได้หมดเลยภายในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ครบเลยนะคะ ในตู้เย็นเนี่ยก็จะมีน้ำดื่มแล้วก็เครื่องดื่มมากมายค่ะ โรงแรมให้เราเลือกของกินในตู้เย็นได้หนึ่งอย่างนะคะ เป็น Welcome Drink ค่ะ นี่แล้วก็ยังมีขนมเล็กๆน้อยๆให้เรากินด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ในโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ก็จะแยกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ เขาจะแยกได้อย่างเป็นสัดส่วนดีมากเลย ฝั่งซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนแห้งนะคะ และบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนเปียกค่ะ มี rain shower ด้วยนะ ในห้องนี้ก็จะมี sofa bed แล้วก็บริเวณโต๊ะทำงานนะคะ ห้องนี้จะไม่มีระเบียงนะ แต่ก็จะมีหน้าต่างที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นวิววันนิมมานแล้วก็ดอยสุเทพได้อย่างไกลๆค่ะ มาถึงโซนสระว่ายน้ำบริเวณ rooftop กันบ้างค่ะ สระว่ายน้ำของโรงแรมยูนิมมานเนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวย่านนิมมานได้โดยรอบเลยนะคะ แล้วก็จะมองเห็นห้างเมย่าด้วยค่ะ โรงแรมจะมีสระว่ายน้ำหนึ่งสระเท่านั้นนะคะ บน rooftop ค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool นะคะ สามารถ take view ได้โดยรอบเลย พอตกเย็นเนี่ยเราก็จะมาเดินเล่นชิลๆค่ะ กันที่วันนิมมานนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับโรงแรมเลยค่ะ ในช่วงเวลาเย็นของวันนิมมานเนี่ยก็จะมีคนมาเดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ วันนิมมานเนี่ยก็จะมีของกินของขายมากมายให้เราได้เลือกซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ด บาร์บีคิว แล้วก็เนื้อไส้อั่วต่างๆนะคะ มีมากมายเลย นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าโรงแรมยูนิมมานที่เราพักนะคะ ก็จะเป็นย่านที่รถติดแล้วก็คึกคักมากๆเลยค่ะ เพราะมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งมากมาย รับรองว่าใครมาพักย่านเนี้ยไม่เหงาแน่นอน ไปกินข้าวเย็นกันดีกว่าค่ะ ที่ร้านเฮือนม่วนใจ๋ ร้านอาหารเหนือรางวัลมิชลิน หก ปีซ้อน รับประกันความอร่อย ที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วย มาถึงก็มานั่งรอคิวกันเลยค่ะ คนเยอะจริงๆ แต่รอสักแป๊บเนี่ยเราก็ได้เข้าไปในร้านแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมาค่ะ เป็นหมูกรอบแล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มค่ะ แล้วก็มีลาบ อิ่มท้องแล้วก็ไปเดินยอดกันต่อที่คลองแม่ข่าค่ะ อยู่ไม่ห่างจากกันมาก เป็นแหล่งช้อปปิ้งยามค่ำคืนที่จำลองเมืองของประเทศญี่ปุ่นมาได้อย่างลงตัว ของกินของขายเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะคะ แต่วันที่เราไปเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากสักเท่าไหร่ คนก็จะน้อยๆหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเน้นเดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะ ตื่นเช้ามารับบรรยากาศเย็นๆบนรูฟท็อปกันนะคะ อากาศของเมืองเชียงใหม่เนี่ยเฟิร์นจะรู้สึกว่ามีความหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลย ถึงแม้จะไม่มากก็ตาม เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเช้ากันก่อนนะ อาหารเช้าของทางโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้เราเลือกตักได้อย่างไม่อั้นเลยค่ะ ก็จะมีของกินหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมปัง น้ำผักผลไม้สีต่างๆ น้ำผักผลไม้เนี่ยต้องขอบอกว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็จะมีพวกผักสลัด แล้วก็มีพวกขนมปังชนิดต่างๆนะคะ ให้เราเลือกตัดได้เลย แล้วก็เขาก็จะมีคอฟเฟิลให้เราอบเองนะคะ นี่เป็นหน้าตาคอฟเฟิลที่เฟิร์นอบมาค่ะ อาจจะดูไม่ได้สักหน่อย แล้วก็มีปาท่องโก๋หลายสีนะคะ มีกาแฟค่ะ เราสามารถสั่งได้เลย เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเฟิร์นจะไปแม่กำปองนะคะ และนี่ก็เป็นคาเฟ่แรกที่เฟิร์นแวะค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ชื่อว่า Teddu Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ท่ามกลางบรรยากาศน้ำตกสวยๆ อากาศในเย็นสบายมากแล้วก็กาแฟอร่อยมากๆด้วย Teddu Cafe เนี่ยก็จะมีเจ้าเหมียวน่ารักมานอนให้เราเกาพุงด้วยนะคะ น้องอ้วนแล้วก็น่ารักมากๆเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของ Teddu Cafe นะคะ ที่นี่ก็จะมีบันไดแขวนด้วยนะคะ แต่ว่าเฟิร์นไม่กล้าขึ้นไปนะ เพราะว่ามันอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงไปต่อกันที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ เป็นหมู่บ้านท่ามกลางหุบเขาที่เฟิร์นเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็ต้องรู้จักเป็นแน่นอน วันที่เฟิร์นมาเนี่ยคนอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ หมู่บ้านแม่กำปองเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวเขาดั้งเดิมนะคะ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ จะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ และที่นี่ก็จะมีขายของต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วค่ะ ไข่ปั๊มที่รสชาติคล้ายๆไข่ตุ๋นย่างค่ะ รสชาติอร่อยดีกลับจากแม่กำปองไปเช็คอินกันที่ Flora Creek หรือที่เรียกว่ากฤษดาดอยค่ะ เมื่อเช็คอินกันแล้วเราก็จะเข้าห้องกันเลยนะคะ เพราะเรามาถึงกันเย็นมากๆแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสวีทค่ะ เป็นห้องขนาดที่กว้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เฟิร์นได้มาในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ต่อคืน ในส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วเขาก็จะมีแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งด้วยค่ะ อ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ His and Her นะคะ มีสองอ่างเลย และเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำให้อย่างครบครันมากๆเลยค่ะในห้องเนี่ยก็จะให้เป็นชากาแฟมานะคะ และไฮไลท์ของห้องนี้นะคะก็คือมีระเบียงที่สามารถให้เราเนี่ยได้เดินออกไปชมวิวน้ำตกที่ไหลผ่านโรงแรมได้ค่ะ น้ำตกนี้เป็นน้ำตกธรรมชาตินะคะที่ไหลผ่านบริเวณรอบๆโรงแรมค่ะ ดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลย และนี่ก็เป็นเรือนเฟื่องฟ้าค่ะ เป็นเรือนไม้เก่าแก่ที่อยู่คู่โรงแรมกฤษดาดอยมาอย่างยาวนาน เฟิร์นอาจจะถ่ายให้ชมได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะเรามาถึงในเย็นมากๆแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเฟิร์นก็จะไปทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรมกันก่อนค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้เลือกตักได้ไม่อั้นเลย ที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะคะ ไส้กรอก แฮม และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆโรงแรมค่ะ มากันที่เรือนเฟื่องฟ้าในยามเช้านะคะ แสงแดดอ่อนๆกระทบสายน้ำ ทำให้ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ เรือนเฟื่องฟ้าจะเป็นเรือนไม้เก่าแก่นะคะ ที่ทางโรงแรมได้อนุรักษ์ไว้ ไม่รื้อถอนค่ะ แม้ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นโรงแรมฟลอราคลิกแล้วก็ตาม กฤษดาดอยเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้นานาชนิดค่ะ ที่ถือเป็นตำนานสวนดอกไม้แห่งเมืองเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ แล้วก็จะมีลำธารเล็กๆไหลผ่านรอบๆโรงแรมด้วยนะคะ ที่นี่เหมาะกับสายรักธรรมชาติค่ะ เหมาะกับคนที่อยากพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ พอได้สูดบรรยากาศธรรมชาติแบบเต็มปอด มีสวนดอกไม้มากมายอยู่ภายในโรงแรมค่ะ แล้วก็มีน้ำตกและลำธารน้ำใสไหลเย็น ฟังเสียงลำธารแล้ว ดูสดชื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการชาร์จพลังชีวิต ด้วยพลังแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริง ฟลอราครีก โรงแรมห้าดาวที่ตั้งอยู่บนถนนสายหางดง สะเมิง ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องพักของทางโรงแรมนะคะ โรงแรมมีห้องพักหลาย type หลายประเภทอย่างมากมายเลยค่ะ ให้เลือกได้ตามความชอบใจเลยนะคะ ราคาก็จะต่างกันไม่เท่ากันแต่ละซีซั่นค่ะ สามารถเช็คโดยตรงได้กับทางโรงแรมเลยนะคะ ฟลอราครีก ได้ถูกออกแบบสวนในสไตล์สวิสชาเล่ให้เหมาะกับการเยี่ยมชมของแขกในทุกฤดูกาล อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีสวนดอกไม้ ต้นไม้ และลำธารไหลผ่าน โอบล้อมไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางขุนเขาสุดลูกหูลูกตา โรงแรม Flora Creek เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ทั้งหมดหนึ่งสระนะคะ จะตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ค่ะ ให้เราว่ายน้ำไปชมบรรยากาศธรรมชาติรอบๆไป บอกได้เลยว่าฟินสุดๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นยอดนักสู้ชีวิตนะคะ ถ่ายรูปให้แต่ไม่ยอมเปียกค่ะ เช็คเอาท์แล้วกลับเข้าเมืองเชียงใหม่กันนะคะ ไปกินขนมกันที่ร้านข้าวเกรียบปากหม้อลุงขจรวัดเกต ร้านข้าวเกรียบปากหม้อชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ ที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดเลยค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อสูตรเด็ดอร่อยมากๆเลย ขายแค่เพียงกล่องละยี่สิบบาทนะคะ นี่เราก็จะได้มากล่องนึงค่ะ แล้วก็มีสาคูอีกกล่องนึง ไปกันต่อที่ประตูท่าแพค่ะ แลนด์มาร์คแห่งสำคัญของเมืองเชียงใหม่ค่ะ ที่ใครไม่มาแล้วถือว่ามาเชียงใหม่ไม่ถึงนะคะ เราจะแวะไปถ่ายรูปกันสักแป๊บนึงค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับบ้านนะ ประตูท่าแพเนี่ยก็จะมีนกพิราบเยอะมากๆเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีคนรับถ่ายรูปให้ด้วยค่ะ แล้วแต่เราจะให้ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะเดินถ่ายรูปเล่นกับนกพิราบแล้วก็บริเวณประตูท่าแพนะ สามวันสองคืนเนี่ยผ่านไปไวมากๆเลยสำหรับทริปเชียงใหม่ที่เฟิร์นไม่อยากให้จบเลยจริงๆ เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าหลงใหลและเหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากท่องเที่ยว สายวัฒนธรรม สายธรรมชาติ สายกิน สายช็อป คือมีครบหมดเลยค่ะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทริปถัดไป สวัสดีค่ะ